ดอกกุหลาบขนาด6เซนนะคะ แบบบานค่ะ สีแดงนะคะ สวยงามมากๆเลยชุดนี้นะคะ เป็นกุหลาบจากกระดาษสาแท้ 100% นะคะ ขนาดประมาณ6เซนค่ะ เป็นดอกบานนะคะ ดอกบานสวยงามมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆนะคะ ท่านไหนที่อยากจะได้เป็นอุปกรณ์นะคะ หรือเฉพาะกลีบนะคะ เอาไปทำเองเนาะ สามารถที่จะแจ้งสีและจำนวนให้เจี๊ยบทราบได้เลยนะคะ เจี๊ยบสามารถจัดส่งให้ได้เลยนะคะ และก็กลีบแบบนี้นะคะ กลีบกุหลาบแบบนี้นะคะ สามารถที่จะทำดอกตูม ดอกแย้ม และดอกบานได้เลยค่ะ พี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่ใช้ทำเป็นตุ้มอุบะพวงมาลัยนะคะ หรือช่อเอื้องนะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ ช่อเอื้องนะคะ เราสามารถที่จะเข้าเป็นดอกตูม ดอกแย้ม และดอกบานได้เลยนะคะ ดอกตูม ดอกแย้ม และดอกบานได้เลยนะคะสำหรับดอกตูมนะคะ หลายๆท่านใช้ทำเป็นดอกกุหลาบตุ้มอุบะพวงมาลัย สวยงามมากๆค่ะ นะคะ ในกุหลาบนะคะ ในกุหลาบแบบนี้นะคะ กระดาษสาแท้ 100% ค่ะ สวยงามนะคะ การเข้าดอกวิธีทำนะคะ เจี๊ยบมีคลิปสอนไว้นะคะ พี่ๆสามารถจะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ในช่อง YouTube ดอกไม้กระดาษสารินลษาค่ะ หรือจะให้เจี๊ยบส่งเป็นลิงก์ให้ก็ได้นะคะ ทักทายกันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเจี๊ยบส่งลิงก์ให้ก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกๆบ้านทุกๆออเดอร์นะคะ กุหลาบขนาด6เซนนะคะ ใช้งานได้หลากหลาย อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ หรือหลายๆท่านเตรียมทำนะคะ เป็นดอกไม้ติดกล่องของขวัญ เนื่องในโอกาสเทศกาลวันปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ วันปีใหม่นะคะ หรือวาเลนไทน์นะคะ ได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะ ทำช่อเข็มกลัดติดหน้าอก หรือว่าเป็นข้อมือเพื่อนเจ้าสาวก็สวยนะคะ แบบนี้คือแบบบานค่ะนะคะ แบบบาน สามารถขึ้นรูปงานได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ เข้าไปดูวิธีทำกันได้เลยนะคะ เจี๊ยบมีคลิปสอนทำไว้นะคะ หรือจะให้เจี๊ยบส่งลิงก์ให้ก็ได้นะคะ ทักนะคะ ทักทายเจี๊ยบทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ดอกไม้กระดาษสารินลษานะคะ หรือจะโทรและไลน์นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ 0861958814 นะคะ สามารถที่จะทักสีและจำนวนนะคะ แจ้งบอกเจี๊ยบได้เลยค่ะนะคะ เจี๊ยบจะส่งให้ได้ทุกบ้านทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ